สามารถเรียกว่าเป็นการเชื่อมต่อที่เป็นเรื่องยากในอดีตแต่วันนี้ Samsung กำลังเตรียมพัฒนาชิป Exynos เพื่อเชื่อมต่อกับดาวเทียมของ SpaceX การที่ Samsung มุ่งมั่นในการพัฒนาชิปเพื่อเชื่อมต่อกับดาวเทียมเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและเป็นการเผยแพร่ข่าวสารที่น่าสนใจมากในวงการเทคโนโลยี Samsung ได้ทำสัญญาสำคัญกับ Tesla ในการผลิตชิปขั้นสูงและกำลังเสริมสร้างความสัมพันธ์กับบริษัทของอีลอน มัสก์ด้วยการออกแบบชิป Exynos ที่สามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียมของ SpaceX ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีรายงานว่า Samsung กำลังพัฒนา Exynos Modem Chip ที่มีความสามารถในการเชื่อมต่อกับดาวเทียมโดยตรงและมีคุณสมบัติที่เป็นเครื่องมือที่ดีในการเพิ่มความเร็วในการเชื่อมต่ออุปกรณ์กับดาวเทียม LEO ได้มากกว่าชิปรุ่นก่อนๆชิปนี้มี NPU AI Accelerator ซึ่งช่วยเพิ่มความเร็วในการประมวลผลข้อมูลและเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อ นวัตกรรมนี้ไม่จำเป็นต้องใช้สถานีฐานภาคพื้นแต่สามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียมโดยตรงได้ซึ่งทำให้มีความสะดวกมากขึ้นและมีความเร็วในการเชื่อมต่อที่ดียิ่งขึ้นซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคต ชิป Exynos ใหม่มีความสามารถที่น่าตื่นตาตื่นใจโดยมีความสามารถในการระบุลำแสงได้เร็วขึ้น ห้าสิบห้า เท่าและการทำนายช่องสัญญาณได้เร็วขึ้น สี่สิบสอง เท่าทำให้การติดตามเส้นทางดาวเทียมเร็วยิ่งขึ้นและสามารถทำนายเส้นทางดาวเทียมและปรับสัญญาณได้ในเวลาเดียวกันทำให้การถ่ายโอนข้อมูลเร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น Samsung มุ่งหมายที่จะส่งตัว Exynos Modem ไปเชื่อมต่อกับเครือข่าย หก จี Non-Terrestrial Network NTN ของ SpaceX ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ SpaceX ตั้งใจจะใช้เพื่อเชื่อมต่อทั่วทั้งโลกและมอบการเชื่อมต่อที่ต่อเนื่องและมีความหน่วงต่ำสำหรับยานยนต์ไร้คนขับและหุ่นยนต์ที่คล้ายคลึงกับมนุษย์ในอนาคต เครือข่ายดาวเทียมโดยตรงนี้มีความสำคัญมากในการพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคตและอาจเป็นอุตสาหกรรมมูลค่า ห้าร้อยสี่สิบ พันล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสี่สิบ ดังนั้นการพัฒนาชิป Exynos Modem ของ Samsung จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาตำแหน่งผู้นำในระบบนิเวศมือถือและเป็นการเผยแพร่ข่าวสารที่น่าสนใจมากในวงการเทคโนโลยี แต่เมื่อพูดถึงการเชื่อมต่อดาวเทียมนั้นเป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ทั้งดีและไม่ดีมีคนเชื่อว่ามันจะเป็นเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นและสามารถเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆได้แต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งเชื่อว่ามันจะเป็นการล้มเหลวและไม่สามารถเป็นเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพได้คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้มีความเห็นอย่างไรกับการพัฒนาเทคโนโลยีดาวเทียมในอนาคต มาบอกความคิดเห็นของคุณในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้